พี่พี่น้อง โอ้เดี๋ยวครับ โอ้จมเลย เงียบ โอ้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 ปลาค่อใหญ่พี่น้อง พูดนะครับพูดนะครับ โอ้ ปลาค่อใหญ่พี่น้องขออนุญาตเก็บครับ โอ้โห พี่น้อง โอ้โห ใส่บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ปาดปาดปาดกินเล็กเลยอ่ะขออนุญาตเก็บครับผม โอ้โหสุดยอดสุดยอด สวัสดีครับพี่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมก็พบกับช่องหนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง กะเช้านี่กับพาพี่น้องมายามรอบเอ้ยไม่ใช่มายามเบ็ดนะพี่น้องเนาะ <laughs> ไปเบิ้งพี่น้องว่าจะมาหรือบ่มานะพี่น้องเนาะว่าไอ้ เหยื่อแมงลิ้นหมาจะมาหรือบ่มาไปเบิ้งน้ำไปลุ้นนำกันทุกพี่น้อง ครับผม ครับพี่น้อง ใส่เบ็ดเหยื่อแมงลิ้นหมาไว้พี่น้องมื้อเช้า โอ้ย โอ้เหยื่อหล่อนพี่น้องเลยอ่ะ เก็บพี่น้องเดี๋ยวมายามพี่น้องนะ เบิ่งว่าเช้านี้จะมีตรงมีแต้มให้พี่น้องเบิ่งบ่ หลังจาก เมื่อคืนก็ได้ไปสองแต้มแล้วพี่น้อง <laughs> เช้านี้จะเป็นจั่งใด เพราะว่าช่วงนี้มัน โอ้ เงียบแท้พี่น้อง โอ้ เหงื่อหล่อนเบิดเลยพี่น้อง โอ้ อะ ไปครับผม ช่วงนี้มันปลายฝนต้นหนาวพี่น้อง อากาศเย็นก็เลย อากาศเช้าๆเนี่ยอากาศเย็นๆพี่น้อง เลยเอาแมงลิ้นหมามาใส่หรือปลิงบกเขาเนี่ยแหละพี่น้อง มาประมาณก็เป็นรุ่นกันนะพี่น้อง <laughs> หวังว่ามีตรงมีแต้มพี่น้องเบิ่งเนาะ เออเป็นยังไงมั่งเนาะเนี่ย เงียบแท้ เดี๋ยวหลังนี้ โอ้ยังเหยื่อยังอยู่คือเก่าพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเขามาเก็บครับ หลังนี้ อันนี้เหยื่อหล่อนพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเขามาเก็บครับผม ไปครับยาวไปกันยาวๆ โอ้ ยังไงมั่งเนาะนี่ โอ้นี่ โอ้หลุดพี่น้องอ่ะผมยังครับผมพยายามไปเรื่อยๆครับ ครับพี่น้อง โอ้ยหลังนี้ หลังนี้ใครมีน้ำด้วยพี่น้อง อยู่บ่ นะครับ ตรงนี้เป็น ไข่ๆของใส่ไก่พี่น้อง อึ๊บ โอ้ อยู่ซ้ำพี่น้องเอ้ย โอ้หลุดครับพี่น้อง นะครับ เป็นปลา อยู่เมื่อกี้โอ้เสียดายพี่น้องอ่ะขออนุญาตเก็บครับผม ไปพี่น้องอย่าไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยโอ้ ยังไม่ได้เจอแต้มแรกเลยพี่น้องเอ้ยเช้านี่ เออบ่ถึกปากเลยเนาะแมงลิ้นหมานี่ คือเป็นจังซี่ <laughs> โอ้โหนะครับพี่น้อง ปลาเล่นน้ำแต่บ่กินเหยื่อเลย โอ้ หลังนี้บ่ติด ทางน้ำไหลพี่น้อง น้ำขุ่นเลยพี่น้องนะครับ นะครับโอ้โห แต่หลังนี้โอ้โห อยู่บ่อย นะครับ เฮ้ย โอ้โหเอาเอาเอามาแล้วพี่น้องแต้มแรกนะพี่น้อง นี่ครับ เอาเอาเอา แต้มแรกมาแล้วพี่น้องโอ้เขาเบาตาเลย ติดแล้วพี่น้องโอ้ มาแล้วแต้มแรก ขออนุญาตเก็บครับผม ทางน้ำไหลพอดีพี่น้องมึงนี่ นะครับ เอาเอา หนึ่งแต้ม นี่ครับผมพี่น้อง มาแล้วครับหนึ่งแต้มครับโอ้โหหน่วยจะบ่เดแล้วเสาร์นี้ ขออนุญาตเก็บครับผม ไปครับพี่น้องยาม ตามหาแต้มมันต่อไปครับพี่น้องอู้ นี่คือเป็นหนึ่งสี่พี่น้อง โอ้แต่ก็เงียบแล้ว <laughs> ทางน้ำไหลเลย โอ้น้อง โอ้ย อยากแต้มเดียวอยู่เลยพี่น้องเลย โอ้นะครับเงียบเลยพี่น้องนะครับ เหยื่อเหลือพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ๊ะบ่กินเหยื่อเลยเนี่ย เออ ยังดินมาเขาเอา ไป ทางนี้ก็ โหอยู่เหมือนเดิมครับ โหบ่กินเหยื่อเลยพี่น้องอ่ะอยากเก็บครับผม ไปยามไปเรื่อยๆพี่น้อง โอ้หลังนี้หลังนี้หลังนี้ หลังนี้มีห้อยดึงพี่น้อง นี่ติดป่ะ เอ้าโอ้ติดด้วยนี่พี่น้อง เอ้าแต้มที่สองมาแล้วพี่น้องนะครับ อืมเอาเอามา เราจะบ่มีแต้ม เอ้า นี่ครับพี่น้อง อุ๊บ แต้มที่สองมาแล้ว กินลึก โอ้โห มาแล้วพี่น้องสองแต้ม โอ้โหแต้มที่สองมาแล้ว โอ้ ขออนุญาตเก็บครับพี่น้อง มาแล้วครับผมสองแต้มครับพี่น้องไป ยามต่อครับ เบิ่งมันจะมีแต้มอีกบ่ โอ้โห โอ้หลังนี้ห้อยดึงพี่น้อง โอ้ เงียบคือเก่าพี่น้องเอ้ย ร้อน <laughs> เงียร้อนโอ้เซ็งเลย อ่ะ ไปครับ ยามไปเรื่อยๆอีกเมื่อกี้หลังแล้วพี่น้อง อันนี้เนาะนี่เนาะ มีแต้มที่สามบ่ โอ้ยังอยู่เก่าพี่น้องเอ้ยไปขออนุญาตเก็บครับผม ครับพี่น้องโอ้หลังนี้เบิ่งหลังนี้พี่น้อง ดึงจน ขันงงเลยพี่น้องแต่ <laughs> สงสัยจะบ่อยู่พี่น้อง เงียบกริบโอ้โหบ่อยู่อีหลีพี่น้องเอ้ยคุณนะครับ ไปคันเปียกเลยพี่น้องเอ้ย หลุดครับ <laughs> โอ้โห เซ็งเลยยังสองแต้มอยู่คือเอาพี่น้องเอ้ย อยากเก็บครับ ไปครับพี่น้อง โอ้โหหลังนี้มีดึงพี่น้องหลังนี้มีดึงหลังนี้มีดึง ปลายังติดปลายังติด นี่ครับ หลังนี้มีดึงปุ๊บ โอ้ปลาเคาะพี่น้อง <laughs> อ๋อแต้มที่สามมาแล้วพี่น้องเอ้ย กินลึกวะนี่โอ้ โอ้ยใส่ปนพี่น้องเอ้ย เอา ใส่ปนใส่ปนใส่ปน โอ้โอ้พันเข่า หลายรอบเลยนี่ โอ้ มาแล้วครับผม โอ้ใส่ปนใส่ปน <laughs> อ่ะแต้มที่สามครับผม <laughs> โอ้ยโอเคครับพี่น้องอ่ะอนุญาตเก็บครับผม ไปครับพี่น้อง ยามต่อครับพี่น้องอู้พี่น้อง อยู่บ่นี่ ก็ดึงสิพี่น้อง โอ้เดี๋ยวครับ โอ้จมเลย เงียบ โอ้ โอ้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 ปลาคอใหญ่พี่น้อง พูดนะครับพูดนะครับ โอ้ ปลาคอใหญ่พี่น้องขออนุญาตเก็บครับ โอ้โห พี่น้อง โอ้โห ใส่บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ปาดปาดปาดกินเล็กเลยอ่ะขออนุญาตเก็บครับผม โอ้โหสุดยอดสุดยอด มาแล้วพี่น้องโอ้ มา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  โอ้โหพี่น้อง มาแล้วครับตัวมันเริ่มเลยครับสุดยอดครับ ว้าวใส่สวยๆเลยครับพี่น้องปาดปาด มันๆครับ ไปครับพี่น้องโอ้ปลาโคนใหญ่มาเลยพี่น้องเอ้ยสี่แต้มแล้วครับพี่น้อง ไปครับ เหลืออีกสองหลังสุดท้ายพี่น้อง โอ้หลังนี้ เป็นจังได โอ้หอยดึงมัดขนาดเลยพี่น้อง ลอยเลยหลุดไปแล้วพี่น้อง โอ้ ปลาพี่น้อง โอ้ ไป ไปครับเหลือหลังสุดท้ายแล้วครับผม โอ้ มันๆอยู่พี่น้องเอ้ยหน่วยจะบ่ได้เลยมื้อนี้เช้านี้ หลังสุดท้ายครับพี่น้องหลังสุดท้ายนี่เมื่อคืนก็ได้เด้อพี่น้องเด้ เช้านี้มีแต้มบ่ คือเงียบ โอ้ คือเงียบคือเงียบ ตรงทางน้ำไหลพี่น้อง โอ้บ่หลุดบ่ติดพี่น้อง โอ้ขออนุญาตเก็บครับพี่น้อง พี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้องเสร็จสิ้นภารกิจพี่น้องเอ้ย สำหรับเช้านี้ก็ได้ไปทั้งหมดสี่แต้มนะพี่น้องเนาะได้ใส่สวยๆตัวหนึ่งพี่น้อง เรียกใส่ต้มใส่ป่นนะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นการใส่ทดลองใส่เหยื่อแมงลิ้นหมาครั้งแรกของ ปีนี้พี่น้อง เพราะว่าอากาศมันเริ่มเย็นแล้วพี่น้อง อากาศเริ่มว่าปลายฝนต้นหนาวแล้วก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนก็ได้ไปสองแต้มวันนี้ก็ได้ไปสี่แต้มก็ได้เป็นหกแต้มพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจช่องหนุ่มจักรพลัดถิ่นนะครับผมเป็นบ่คลิปหน้าหนุ่มจักรพลัดถิ่นจะพาพี่น้องไปหาอยู่หากินทางไหนก็รอติดตามรับชมครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอกราบลาพี่น้องครับผม สวัสดีครับ มันๆครับ จอก เยี่ยมครับ